สวัสดีค่ะแพรี่ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ อีกครั้งหนึ่งในรายการ พลังงานพลาสมาวันนี้ตอนที่ 3 นะคะแพรี่ว่าน่าจะประมาณอีกตอนหนึ่งหรือ 2 ตอนนะคะ ก็น่าจะจบแล้วนะคะ วันนี้เรามาเริ่มต้นรายการเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนจะเริ่มต้นรายการนิดหนึ่งแพรี่ได้ทำรายการ Special Talks นะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ไปนะคะ ใครมีเวลาก็ไปดูด้วยนะคะ จะได้ อัปเดตเรื่องราวต่างๆกันนะคะ ทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของ พลังงานพลาสมากันต่อเลยนะคะ ขออนุญาต share screen เหมือนเดิมนะคะว่าจะให้ดูอะไรนะคะ เริ่มต้นนะคะที่เราก็คุยกันมาตลอดนะคะสองตอนแล้วนะ ก็คือบอกว่า your body creates ก็คือร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ก็คือว่าจะสร้างเขาเรียกอะไรสร้าง คือจะเปลี่ยนทุกอย่างนะคะ จะเปลี่ยนสสารทุกอย่างที่อยู่นอกร่างอาหารต่างๆที่เรากินเข้าไป หรือว่า พลังงานอะไรต่างๆ ก็คือสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัวเราเราจะเปลี่ยนให้เป็นแก๊สนะคะ เปลี่ยนให้เป็นอยู่ในไม่ใช่แก๊ส เปลี่ยนให้อยู่ในฐานะของแกนนะคะ แกนก็คือ gas in nano state นะคะ เดี๋ยวมาฟังกันต่อว่าคือยังไง เขาบอกว่าทุกสิ่งในร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ก็คืออยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน สภาวะที่เราเรียกว่า gas in nano state นะคะ ก็คือว่าเป็นแกนนั่นเอง ฉะนั้นแล้วอาหารทุกอย่างเนี่ยนะคะ ที่เข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยก็คือต้องคือกลับเข้าคือคืนสู่พลังงานพลาสมาหรือ GANS state นั่นเองนะคะ อาหารเองเนี่ยนะคะก็คือเป็น food in gas เหมือนกันนะคะ food อาหารของเราเนี่ยก็คืออยู่ในสภาพที่เราเรียกว่าเป็น GANS นะคะ gas in nano เหมือนกันที่อยู่ในท้องของเรา ลองกลับไปฟังวิดีโอ 1 และ 2 ของแพรรี่ดูนะคะ เรื่องของพลังงานพลาสมาจะได้เข้าใจว่าอาหารที่เรากินเข้าไป พอย่อยแล้วเนี่ยมันก็คือจะ จากสสารเนี่ยก็คือจะถูกทำให้เป็นแกน ทำให้เป็นเหมือนกับพลังงานพลาสมาแล้วร่างกายก็ดึงไปใช้หลังจากที่ดึงไปใช้หมดแล้วส่วนที่เหลือนั่นแหละ ก็คือจะกลายเป็นสสารแล้วเราก็จะขับออกจากร่างกายอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ อย่างต้นไม้เนี่ยนะคะ ก็คือต้นไม้จะเป็นต้นที่สูงขึ้นใช่ไหมคะ เขาพูดถึงชีวิตที่หมายถึงชีวิตแนวตั้งกับชีวิตแนวนอนเนี่ยนะคะ อย่างบอกว่าพวกต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแนวตั้งใช่ไหมคะ ก็คือจะเติบโตขึ้นจากพื้นดินนะคะ แล้วก็มีขึ้นจากดินขึ้นไปสูงขึ้นนะคะ แล้วก็บางส่วนแล้วก็คือกิ่งก้านสาขาเนี่ยก็คือว่าจะออกด้านข้างถูกไหมคะ ก็คือเป็น horizontal นะ ทั้งเป็นพวกกิ่งก้านแล้วก็ใบอะไรประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็รากต่างๆก็คือจะออกไปทางด้านข้างนะคะ ทีนี้พืชที่เป็นแบบ ตั้งขึ้น พูดถึงชีวิตแนวตั้งกับชีวิตแนวนอนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าอย่างพืชผักพืชพันธุ์ทำพืช ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บอกว่ามีสติปัญญามากกว่าคนอีกนะคะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถ เข้าใจสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวพวกเขาได้ดีนะคะ เขาบอกว่าพืชต่างๆเนี่ยนะคะ พืชต้นไม้ต่างๆเนี่ยใช้พลังงานของสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ย เขาก็คือใช้พลังงานจาก MaGrav field ด้วยพลังงานสนามพลังงานจาก MaGrav ด้วยนะคะจากสิ่งแวดล้อมตรงนั้นเพื่อใช้ในการเจริญเติบโต MaGrav field ถ้าเราเข้าใจก็คือพลังงานที่ส่งออกมาที่เราเห็นเป็นกลมพลาสมากลมๆแล้วก็ MaGrav ก็คือmagnetical พลังงานที่ส่งออกมา ส่วนเข้าไปก็คือพลังงานที่ดูดกลับเข้าไปนะคะหรือ เดี๋ยวไปต่อไปฟังย้อนฟังกันนะคะ บอกว่าพืชพันธุ์ต้นไม้ต่างๆเนี่ยนะคะพวกเขาเนี่ยเป็น ตัวที่เลือกเองนะคะว่าจะอาศัยอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเป็นในทะเลนะคะในทะเลทรายหรือว่าบนภูเขานะคะ ซึ่งต้นไม้เนี่ยนะคะ the scale in plant world ก็คือว่า time scale คือเขาให้ดูขนาดของพืชพันธุ์เนี่ยนะคะอย่าง lettuce นะคะผักสลัดเนี่ยนะคะก็คือว่าใช้เวลาในการเติบโต 8-12 สัปดาห์ใช่ไหมคะอย่างต้นไม้ต้นนี้ก็คือว่ามีอายุอยู่ตั้งแต่ประมาณ100เป็นถึงเป็นพันพันปีอะไรประมาณแบบนี้นะคะนั่นคือการเลือกนะของแต่ละต้นไม้นั่นเอง บอกว่าต้นไม้เนี่ยนะคะสามารถจะมีอายุอยู่ได้ถึง 2,000 ปีเลยนะคะในสถานที่สถานที่หนึ่ง ทีนี้เนี่ย เขาก็ต้องเลือกในตำแหน่งที่พวกเขาจะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถจะดำรงอยู่ได้อายุยืนยาวๆขนาดนั้นนะคะ ต้นไม้เองเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการเรียนรู้นะคะที่จะอ่านแล้วก็เข้าใจสิ่งแวดล้อมอ่ะที่ทำให้เขามั่นใจได้ว่าพวกเขาเนี่ยสามารถจะอยู่ตรงนั้นได้เป็นร้อยร้อยปีนะคะฉะนั้นแล้วนี่คือเป็นเหตุผลว่าทำไมต้นไม้ต่างๆเนี่ยนะคะ ถึงอยู่ในสถานที่ต่างๆในโลกเนี่ยเพราะว่าพวกเขาเป็นคนเลือกว่าจะอยู่ตรงไหนจะเป็นพืชพันธุ์ชนิดไหนนะคะพวกเขาเรียนรู้ที่ จะปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นนะคะเราเห็นต้นไม้หรือพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยอยู่ใน ทะเลทรายในมหาสมุทรลึกๆอะไรประมาณแบบนี้นะคะบอกว่าแต่ว่าคน ไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะพวกเรามีแต่เปลี่ยนแล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ตรงกับความต้องการของเราโดยไม่สนใจมีสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเราเลยคือจริงถูกไหมคะต้นไม้เขาเลือกในที่ที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตงอกงามอยู่ได้ยาวๆได้แต่คนไม่สนใจนะคนเราอยู่ตรงเนี้ยถ้าอะไรไม่เหมาะเราทำลายมันเลยเราเปลี่ยนมันเลยเลยประมาณแบบนี้นะคะ เขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะคะก็คือมีการศึกษาน้อยกว่าอีกนะคะที่ จะใช้สิ่งแวดล้อมเหล่านี้นะคะบนโลกนี้ คือที่จะเลือกใช้สิ่งแวดล้อมบนโลกนี้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ต้นไม้พืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยนะคะก็คือมีปฏิสัมพันธ์กับสนามพลังงานเกี่ยวข้องกับสนามพลังงานอยู่แล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยบอกว่าต้นไม้เนี่ยนะคะ plant นะคะพืชพันธุ์อะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ ดึงพลังงานจากที่เป็น matter เป็นสสารนะคะจากดินนะคะหรือว่าจากสิ่งแวดล้อมแต่ว่า interact ก็คือไปใช้พลังงานสนามพลังงานนั่นเองก็คือสนามพลังงานรอบๆพลาสมานั่นเองนะคะ อย่างต้นไม้ต้นนี้เนี่ยนะคะมีอายุประมาณ100ปีแล้วนะคะ100กว่าปีแล้ว แล้วก็บอกว่าอยู่ในที่ตรงนี้มาเป็น100ปีแล้วถูกไหมคะแน่นอนเลยว่าต้นไม้ต้นนี้จะได้ใช้เขาเรียกอะไร nutrition นะคะพวกสารอาหารธาตุอาหารนะที่อยู่ในดินบริเวณตรงนี้คือใช้มาหมดแล้วแหละนะคะในช่วงเวลาที่เป็น100กว่าปีคงได้ใช้ไปหมดแล้ว แล้วบอกว่า รากเนี่ยนะคะก็คือว่าได้มีการงอกไปข้างล่างแล้วก็งอกไปด้านข้างด้วยใช่ไหมคะเพื่อที่จะมีการหา nutrient นะคะหาสารอาหารอะไรประมาณแบบนี้นะคะ แต่ว่า ถามว่าทำไมถึงยังอยู่ได้เป็นร้อยปีเพราะว่าสารอาหารนั้นก็คือมันก็ใช้เป็นร้อยปีมันไม่น่าจะเหลือไหมแต่มันเป็นเพราะพลังงานสนามพลังงานพลาสมานั่นเองนะคะ บอกว่าอย่างคนเนี่ยคนเราก็คือเป็นแนวตั้งเหมือนกันใช่ไหมคะ คนเองเราเนี่ยนะคะเราก็ใช้สนามพลังงานรอบๆตัวเราเองเนี่ยมาในการดำรงชีวิตอยู่ของเราเหมือนกันนะคะบอกว่าความต้องการของต้นไม้อายุเยอะต้นนี้นะคะก็คือว่า จะมีความแตกต่างจากต้นไม้ที่อายุสั้นน่ะต้นไม้พืชพันธุ์ที่ต้นใหญ่ๆอายุยืนเนี่ยจะมีความต้องการพลังงานที่แตกต่างจากต้นไม้อายุสั้นนะคะอย่างเช่น พวกเลททูสพวกผักสลัดแครอทอะไรอย่างต่างๆเป็นต้นนะคะ ทุกๆใบทุกๆกิ่งก้านเนี่ยนะคะก็บอกว่าของต้นไม้เนี่ยจะมีการเขาเรียก interact จะมีการปฏิสัมพันธ์มีการ ใช้ field สนามพลังงานเนี่ยนะคะมาเป็นเขาเรียกไงมาเป็นตัวที่สร้างอาหารสร้างพลังงานให้พวกเขานะคะ ต้นไม้ต่างๆที่มีความสูงกันนะคะพืชพันธุ์ต่างๆที่มีความสูงกันตั้งแต่ดินจนไปถึงต้นสูงชะลูดอะไรประมาณแบบนี้นะคะก็คือว่าใช้สนามพลังงานที่ต่างกันนะคะอันนี้คือทำให้เราอธิบายได้ว่าทำไม ป่าธรรมชาติเนี่ยนะคะซึ่งมีพืชพันธุ์หลากหลายชนิดเนี่ยจึงมีประโยชน์ต่อ สัตว์ป่านะคะหรือว่ามนุษย์เนี่ยมากกว่าป่าที่มีพืชพันธุ์ชนิดเดียวคือตอนนี้เรามีการปลูกป่าแต่จะเป็นป่าชนิดเดียวอะไรประมาณแบบนั้นนะคะเพราะว่าป่าที่ขึ้นเองธรรมชาติเขาจะมีพืชพันธุ์ธรรมชาติหลายๆอย่างในนั้นก็คือเขาจะเป็นตัวที่สร้าง balance ให้เองนะคะ ให้กับธรรมชาติให้กับโลกของเรานะคะ เขาบอกว่า plants are living reactors ก็คือ plant ก็คือเป็นกับเป็นแหล่งปฏิกรณ์อะปฏิกรณ์นิวเคลียร์อะไรประมาณนั้นคือแหล่งผลิตพลังงานเองเลยนะคะก็บอกว่า พืชพันธุ์ต่างๆต้นไม้ต่างๆเนี่ยนะคะก็คือว่า ตามขนาดของเขาเนี่ยนะคะตามขนาดรูปร่างแล้วก็ใบอะไรเงี้ยนะคะ สีความหนาก็คือว่าจะเป็นตัวที่สร้างสนามพลังงานของแมกราฟเนี่ยนะคะแตกต่างกันไปนะคะ พวกเขาสามารถที่จะไปดึงพลังงานเหล่านี้แล้วก็ แล้วก็ดึงพลังงานเหล่านี้จากสิ่งแวดล้อมมาเนี่ยนะคะพลังงานสนามพลังงานจากสิ่งแวดล้อมของเขามาเพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อได้นะคะ อันนี้นะดูต้นไม้นะคะ field สนามพลังงานรอบๆต้นไม้นะคะ ก็คือว่าเขาบอกว่าใบไม้ที่อยู่ข้างล่างๆเนี่ยนะคะที่โค้งลงมาด้านล่างงอลงมาด้านล่างเนี่ยนะคะ ก็เป็นตัวที่ ดึงพลังงานเนี่ยนะคะจาก เดี๋ยวนะคะ feedback the energy to the root ก็คือเขาได้พลังงานจากรอบๆ ถูกไหมคะ ก็คือส่งพลังงานที่เขาได้จากตรงนี้ก็คือกลับไปยังรากนั่นเองนะคะ ทีนี้ ต้นไม้ใบไม้ที่อยู่ด้านบนๆเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเป็นการรับพลังงานจากทั้งที่อยู่บนๆจากสิ่งแวดล้อมที่อยู่บนๆเหมือนกัน แล้วพลังงานนั้นก็คือส่งกลับมาให้รากเช่นกันนะคะ เขาบอกว่าดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะก็คือว่าเราจะมีพลังงานเนี่ยตั้งแต่จากข้างบนเนี่ยนะคะก็คือพลังงานเห็นไหมคะส่งออกกันมาตลอดเลยตั้งแต่บนลงมาเป็นเรื่อยๆส่งมาเป็นรอบๆเลยเนี่ย ก็คือจากด้านบนลงมาสู่ด้านล่างนั่นเองนะคะ แล้วก็ root เนี่ยรากเนี่ยนะคะก็คือเป็นการรับพลังงาน จากโลกของเราแล้วก็จากพื้นดินนั่นเองนะคะ ต่อไป soul นะคะหรือจิตวิญญาณของเราเนี่ยก็คือว่าเป็นจิตวิญญาณของเราเนี่ยเป็นผู้ที่สร้าง physical body ขึ้นมานะคะในสิ่งแวดล้อมบนโลกของเราคือจิตวิญญาณของเราเราอยู่ในโลกนี้ก็คือสร้างตัวเราขึ้นมา จากสิ่งแวดล้อมบนโลกนี้เพื่อให้เหมาะกับการอยู่บนโลกนี้นะคะ ทีนี้สิ่งแวดล้อม เนี่ยนะคะก็คือว่าเป็นการสร้างทำให้ร่างกายมีการสร้างร่างกายที่เป็น physical body เนี่ยนะคะก็คือขึ้นอยู่กับ condition ของดาวนั่นเองนะคะของดาวแต่ละดวงด้วยเช่นกันนะ คือสิ่งแวดล้อมของดาวอื่นเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งเขาก็จะสร้างสิ่งมีชีวิตอีกแบบหนึ่งอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะคือเขาบอกว่ามันก็เหมือนกับ GANS box นะคะก็คือ gas in nano state นะคะซึ่งมีการทำงานปฏิสัมพันธ์กันกับ plate ก็คือว่าในการทำ GANS เขาจะมี plate เหมือนกับ zinc แผ่นสังกะสี แล้วก็แผ่นทองแดงอะไรประมาณแบบนี้โดยใช้น้ำเกลือนะคะเป็นตัวที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาแล้วได้ GANS in nano ในแบบที่เราต้องการนะคะขอโทษค่ะ บอกว่าสนามพลังงานของพระผู้สร้างอะนะคะ ก็คือพวกเรานั่นเองนะคะ ที่เป็นผู้สร้างมนุษย์ขึ้นมานะคะ ทุกความคิดของเราแล้วก็ความรู้สึกของเราเนี่ยนะคะ ถูกส่งออกไปเราก็จะเรียกว่าถ้าจำเรื่องรูปของพลาสมากลมๆได้และพลังงานที่ถูกส่งออกจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ Our thoughts and emotions go out นะคะ ก็คือความคิดและอารมณ์ถูกส่งออกไปข้างบนใช่ไหมคะ ส่งจากหัวเราขึ้นไปเอาง่ายๆ ก็คือเป็น magnetical นะคะ แล้วก็กลับมายังตัวเราอีกก็คือเราเรียกว่าเป็น gravitational นะคะ ความคิดอารมณ์ความรู้สึกอะนะคะ ก็คือบอกว่าเป็นสนามพลังงานของแมกกราฟนั่นเองอะนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะสนามพลังงานจะมีความแรงความเข้มของพลังงานเนี่ยก็คือว่า เฉพาะของมันเองอะนะคะ พวกเราเนี่ยเป็นผู้ที่สร้างความคิดออกมาตลอดเวลาใช่ไหมคะ และการจินตนาการเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเป็นการที่จะนำไปสู่การสร้างสรรค์แล้วก็คือความตั้งใจนั่นเอง เราเป็นผู้ที่สร้างโลกในแบบที่เราต้องการนะคะ ความตั้งใจแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยนะคะ ก็คือว่าจะอยู่ในพลาสมาทุกๆตัวอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วในการที่เราผลิตอะไรก็แล้วแต่พลาสมาต่างๆเนี่ยนะคะ หรือทุกอย่างเนี่ยในรอบๆตัวเรา เราเป็นคนคิดเป็นคนสร้าง ฉะนั้นพลังงานของเราอ่ะ มันจะอยู่ในนั้นหมดเลย ไม่ว่าเป็น intent ความตั้งใจ หมายถึงว่าเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความร่ำรวย เรื่องของทุกอย่างสภาพต่างๆเนี่ยนะคะ นั่นแหละคือเราเป็นผู้สร้างสรรค์ของเราทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือจะอยู่ในพลังงานพลาสมาตรงนี้นั่นเอง The more we give unconditionally ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เราให้โดยที่ให้ไปเยอะๆ โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนเนี่ยนะคะ นั่นก็คือเราเรียกว่าเป็น magnetical พลังงานที่ส่งออกจะพูดง่ายๆจากหัวเราเนี่ยนะคะ เราก็จะรับพลังงานนั้นกลับมาสู่ตัวเราเองก็คือ gravitational นั่นเองนะคะ โดย อยู่ที่ความสามารถของพลังงานของจิตวิญญาณเราที่จะรับนั่นเองนะคะ ต่อไป พลาสมาเนี่ยนะคะ พลาสมาเนี่ยก็คือว่าสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้จากล้านล้าน field เลยจากสนามพลังงานล้านล้าน field เลยนะคะ ที่มาก่อกำเนิดด้วยกัน มีการเขาเรียกว่าอะไร มาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณแบบนี้นะคะ จากเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยนะคะ จนถึงกาแล็กซี่ในจักรวาลของเราเนี่ย ทุกอย่างก็คือเป็นพลาสมาเลยนะคะ ทำงานในลักษณะในรูปแบบเดียวกัน ทีนี้จักรวาลทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเกิดจากการสร้างสรรค์ของสนามพลังงานนั่นเอง ทีนี้สนามพลังงานต่างๆเหล่านี้นะคะ เราเรียกว่าจะเป็นสนามพลังงานที่เหมือนกับคงที่นะคะ ก็คือว่าเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง ขึ้นอยู่กับ ความเข้มของสนามพลังงานนั้น ก็คือสนามพลังงานของแต่ละที่ของแต่ละคนแต่ละอะไรมันจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างต้นไม้ต้นสูงก็เป็นสนามพลังงานอย่างหนึ่ง ต้นไม้ต้นเตี้ยๆเล็กๆก็คือจะเป็นสนามพลังงานอีกอย่างหนึ่ง แต่ละคนก็จะมีการเคลื่อนที่ไปลักษณะที่คงที่เหมือนกัน แต่มีการปฏิสัมพันธ์กันตลอดนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าใน magnetic ray เนี่ยเป็นยังไง ที่เคยเล่าให้ฟังนะคะ ดู magnetic ray นะ ทีนี้เรามาดูว่าแตกมาในเส้น magnetic ray เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือเหมือนกับแบ่งเป็น เหมือนกับขั้วเหนือกับขั้วโลกขั้วเหนือกับขั้วเขาเรียกอะไรขั้วบวกกับขั้วลบอะนะคะ ซึ่งตรงถ้าเรามองเป็นรูปกลมๆใช่ไหมคะ เป็น matter เป็นสสารเนี่ยนะคะ ก็คือตรงกลางก็คือว่าเป็น nucleus ถูกไหมก็คือเป็น principal matter ถูกไหมคะ ซึ่งก็คือใน ray เนี่ยก็คือตรงนี้เป็นเราเห็นเป็นแสงยาวๆใช่ไหมคะ ในตัวลำกลาง ในตัว ลำนั่นแหละในตัวกลางลำตัวกลางของแสงเนี่ยก็คือจะเป็น matter ตรงนี้นั่นเองนะคะ ขณะเดียวกันนี่ก็เห็นไหมคะ อันนี้เหนือ อันนี้ใต้ นี่ก็เหนือก็ใต้นะ นี่ matter นี่ก็ matter นะ principal matter นะคะ นี่เรามาเห็นดูกัน magnetic rays นะคะ นี่คือ magnetic rays เมื่อกี้ก็เห็นจากภาพเมื่อกี้ใช่ไหมใน magnetic ray ก็จะมีขั้วเหนือขั้วใต้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี matter อยู่ตรงกลางนะนี่ก็คือเป็นภาพที่เราเห็นเป็นแสง magnetic ray หรือ ray ที่เราเรียกว่าอันนี้ก็คือ plasma นั่นแหละนะคะ ก็คือว่าแสง ray ก็คือแสง ray ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองในเรื่องของการตื่นรู้นะคะ ทีนี้แสง ray สองแสงนะคะ เมื่อมาชนกันก็คือนี่คือจะเกิดการฟอร์มพลาสมาขึ้นมาแล้วนะ ray สองแสงเนี่ยนะคะสองเส้นเนี่ยพอมีการชนกันมารวมตัวกันก็จะเกิดพลาสมาแต่มันจะมีอีกกรณีหนึ่งที่ดรเคสบอกว่ามันก็เหมือนกับงูกินหางนะบางทีมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันว่าเหมือนพ่อ ray ไม่ได้หางมันไม่ได้สั้นๆมันก็ยาวๆก็เป็นยาวๆเหมือนกันใช่ไหมคะมันก็หัว ray กับหาง ray มาชนกันก็คือเกิดการฟอร์มตัวเหมือนงูกินหางอะมันก็คือจะเกิดเป็นพลาสมาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ทีนี้ถามว่า magnetic rays ต่างๆ เหล่านี้มาจากไหนนะคะ ออกมาจากไหนก็คือ magnetic ray เนี่ยก็คือมาจากพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ ส่งมาจากดวงอาทิตย์นะ ถ้าพูดถึงสุริยะของเรานะ ทีนี้นี่คือดวงพระอาทิตย์ของเราใช่ไหมคะ บอกว่าทั้งดวงอาทิตย์แล้วก็โลกของเราเนี่ยนะคะ เป็นพลาสมาที่แยกออกจากกันนะคะ ไม่ใช่พลาสมาเดียวกันนะ ดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะก็คือจะให้พลังงานนะคะ ให้สนามพลังงานกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งโลกเราก็คือว่าอยู่ภายใต้สนามพลังงานของสิ่งแวดล้อมของดวงอาทิตย์นั่นเอง and what is not needed ดวงอาทิตย์นี่อันนี้คือสนามพลังงานนะที่เราเรียกว่า magnetical นะคะดวงอาทิตย์ส่งออกไป แล้วพออะไรที่ไม่ต้องการหรือส่งออกไปแล้วเนี่ยก็คือจะกลับเข้ามาสู่ตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ก็คือเหมือนกันโลกเราก็เหมือนกันนะ เขาบอกว่า field สนามพลังงานที่ส่งออกไปให้กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะในเรื่องของดวงอาทิตย์ก็คือสนามพลังงานที่ส่งออกไปให้กับระบบสุริยะของเราเนี่ยนะคะ ก็คือว่าจะเดินทางออกจากดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยไปยังรอบนอกของระบบสุริยะของเรานะ ระบบสุริยะของเรามีอะไร จะอะไรนะ พุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์เนปจูนพลูโตยูเรนัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือพลังจากดวงอาทิตย์เนี่ยก็คือส่งออกไป magnetical ส่งออกไปก็คือส่งกลับไปทั่วทั้งจักรวาลของเราเช่นทั้งสุริยะของเรา แล้วก็จะส่งกลับมายังดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูระบบของ solar system นะคะ อันนี้คือดวงจันทร์ถ้าพูดง่ายๆ solar system เราก็เนี่ยพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัส เสาร์เนปจูนพลูโตยูเรนัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บอกว่า magnetic rays นะคะ magnetic ray จากดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะ ก็คือว่า ส่งออกไปเห็นไหมคะ ส่งออกไปจากดวงอาทิตย์ก็ไปทั่วระบบสุริยะจักรวาลของเรา แล้วก็คือกลับมายังดวงอาทิตย์เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ The void ก็คือช่องว่างต่างๆ ที่อยู่ที่ ความว่างรอบนอกเนี่ยนะคะ ก็เต็มไปด้วย magnetic rays นะคะ นั่นก็คือแสงเรย์จำได้ไหมที่เราคุยกันในแสงเรย์และเสียงฮิวนั่นแหละค่ะมันก็คือสุดท้ายมันก็คือความรู้เดียวกันนะ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใครศึกษาใครพูดจะเอาคำไหนมาใช้นะคะ อันนี้คือ Pari ก็ได้มาค้นพบนะคะ ก็คือ magnetic ray แล้วก็ plasmatic magnetic fields นะคะ ก็คือจะเป็น magnetic ray ก็คือไอ้แสงเส้นสีส้มๆนั่นแหละ เราเรียกว่าเป็น magnetic rays นะคะ ส่วน plasmatic magnetic fields ก็คือพอมีการรวมตัวกัน 2 magnetic ray ขึ้นมาก็จะกลายเป็น plasmatic magnetic fields นะคะ The empty space around us is filled with magnetic rays ก็คือว่าช่องว่างต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยนะคะ ก็จะเต็มไปด้วย magnetic rays ก็คือเต็มไปด้วยแสงเรย์นั่นเองนะคะ แล้วก็ plasmatic magnetic fields นะคะ แล้วก็สนามพลังงานของพลาสมาด้วยเช่นกัน ทีนี้บอกว่า magnetic rays นะคะ ก็คือว่า magnetic ray ก็คือถูกส่งออกมาจาก center sun ด้วยจากกาแล็กซี่ของเราด้วยเหมือนกันสมมุติว่าโลกเราอยู่ไหน ระบบสุริยะของเราสมมุตินะ Pari ไม่รู้อยู่ตรงไหน สมมุติว่าระบบสุริยะของเราอยู่แถวแถวตรงนี้นะ เราก็จะมีดวงอาทิตย์เป็น center sun อยู่ใช่ไหมดวงอาทิตย์ของเราอยู่ใช่ไหมในระบบสุริยะของเรา ดวงอาทิตย์ก็ส่ง magnetic ray ออกมาอยู่ในสนามอยู่ในระบบสุริยะของเราถูกไหมคะ นี่ก็คือส่วนหนึ่ง ส่วน center sun เองก็ส่ง magnetic ray ออกมานะคะ โทษค่ะ magnetical นะคะ ก็คือส่งสนามพลังงานออกมา แล้วก็คือจะคลุมในกาแล็กซี่นี้อีกอันหนึ่ง ก็คือแต่ละส่วนก็เป็นส่วนย่อยของแต่ละอันแต่ละอันขึ้นไป แล้วพอส่วนย่อยรวมกันก็เป็นส่วนใหญ่นั่นเอง อันนี้คงไม่งงนะคะดูนะคะ magnetical rays นะคะ นี่คือ magnetical rays เนี่ยนะคะ ก็คือว่าจะมีเขาเรียกว่าสนามพลังงานเนี่ยนะคะที่แตกต่างกันความเข้มความเขาเรียกความเข้มข้นความน้อยความมากเนี่ยจะต่างกันนะคะ จากดวงจันทร์กาแล็กซี่แล้วก็จาก universe อะไรประมาณแบบนี้ ถ้าเกิดจากกาแล็กซี่เนี่ยสนามพลังงานเนี่ยแปลว่าก็ต้องแบบเข้มข้นมากๆนะเพราะมันต้องส่งกันไปทั้งแบบกาแล็กซี่เลยก็ต้องเข้าสู่ระบบสุริยะของเราด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ plasmatic magnetic fields plasmatic magnetic fields นะคะก็คือว่าก็คือเป็นพลังงานที่ถูกส่งออกมาจากแหล่งกำเนิดนั่นเองจากการสร้างสรรค์นะคะ Hence the use of the term plasmatic for these magnetic fields and an environment containing a certain amount of rays of magnetic fields ก็คือว่า plasmatic magnetic fields ก็คือเกิดจาก ray สองเส้นใช่ไหมจำได้ไหมคะที่มารวมกันเนี่ยนะคะ ก็คือจะทำให้เกิดเป็น plasmatic ขึ้นมา ซึ่งก็คือจะมีการส่งสนามพลังงานเนี่ยนะคะออกมานั่นเองนะคะ ส่งสนามพลังงาน magnetic fields ออกมานั่นเอง Plasmatic refers to collection of dynamic magnetic fields. Plasmatic นะคะเราก็จะพูดถึงพลังงานที่แบบ dynamic หน่อยนะเป็น dynamic ของ magnetic fields เลยนะคะ magnetic field คือพลังงานที่อยู่รอบๆ plasma นะคะ เขาบอกว่าอันนี้ก็คือเป็นซุปของสนามพลังงานนั่นเองนะคะที่ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นมา วิทยาศาสตร์พลาสมาเนี่ยนะคะเรียกสิ่งนี้ว่า plasmatic magnetic fields หรือว่า PMTix อันนี้แค่รู้ไว้นะคะ ไม่ต้องลงลึกก็ได้นะ อันนี้ก็บอกว่า how is a plasma form ก็ถามว่า plasma form ได้ไงนะคะ จากแสงของ magnetic rays นะคะ and plasmatic magnetic fields อธิบายไปแล้วนะคะอธิบายใหม่ at least two magnetic rays ก็คือว่าอย่างน้อยเส้น magnetic ray สองเส้นเนี่ยนะคะมีการเคลื่อนไหวเข้ากันนะคะ แล้วก็ไปพอเส้นสองเส้นเนี่ยมันการเคลื่อนไหวเข้าหากันเนี่ยเหมือนการชนกันอ่ะก็คือการไปรวมตัวกันนะคะ ก็จะเกิด entity ขึ้นมาใหม่นั่นเองนะคะแล้วก็จะเกิด magnetic field ขึ้นมา ตอนแรกคือเป็น magnetic ray ก่อนใช่ไหมก็เป็นเส้นๆ พอสองเส้นรวมกัน มันก็จะกลายเป็น magnetic field ขึ้นมานะคะ เป็นสนามพลังงาน Magnetic rays of the same or similar strength ก็คือว่า magnetic ray ก็คือแสงเส้นเดียวที่เราเห็นเมื่อกี้นะบอกว่าที่มีสนามพลังงานที่เหมือนกันหรือใกล้ใกล้เคียงกันเนี่ยนะคะ ก็คือจะมารวมกันใช่ไหมคะ อันนี้ก็เกิดเห็นไหมขั้วบวกขั้วลบก็จะดูดกันอะไรประมาณแบบนี้เหมือนถ่านไฟฉายมีขั้วบวกขั้วลบนะแม่เหล็กอะไรนะเขาเรียกอะไรนะแม่เหล็กอะค่ะที่มันจะดูดกันนะขั้วลบขั้วบวกดูดกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เขาบอกว่านี่การเริ่มต้นเลยนะคะของการสร้างสรรค์พลาสมาก็คือบอกว่าสนามเส้น ray สองเส้นเนี่ย magnetic ray สองเส้นเนี่ยนะคะเห็นไหมคะสองเส้นนะที่มีสนามพลังงานใกล้เคียงกันหรือเหมือนกันเนี่ยนะคะก็คือมาฟอร์มกันเนี่ยก็คือจะสร้าง magnetical field และ gravitational field ขึ้นมานั่นเองนะคะหรือเราเรียกว่า MaGrav นั่นเอง อันนี้พอเรามีการชนกันสร้างกันก็จะกลายเป็นพลาสมานั่นเองนะคะ ทีนี้พลาสมา with its own specific MaGrav field พอพลาสมาหนึ่งพลาสมาพอมีการสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีสนามพลังงาน ความเข้มข้นสนามพลังงานของตัวเองนะคะ แล้วก็จะไป ก็คือจะไปสร้างก็คือจะไปมีปฏิสัมพันธ์กับ ray อื่นแมกเส้นสนามพลังงานเส้นอื่นหรือพลาสมา magnetic field อันอื่นอีกนะคะ เพื่อที่จะสร้างความเป็นตัวตน entity ใหม่ขึ้นมาอย่าง ก็คือพลาสมาหนึ่งพลาสมาพูดถึงนี้คือเป็นอะตอมพออะตอมสองอะตอมชนกันก็คือเป็นโมเลกุลถูกไหมคะก็คือจะเป็นเซลล์ก็คือจะมาฟอร์มตัวเป็นเซลล์นั่นเอง อันนี้แหละก็คือความหมายอันนี้นะคะ ก็คือพอพลาสมาเกิดมาหนึ่งอันขึ้นมาแล้วก็คือจะไปรวมกับ magnetic ray หรือ plasmatic magnetic field อื่นเพื่อสร้างอื่นๆขึ้นมาอีกนะคะ Magnetic rays นะคะ magnetic rays หรือสนามพลังงานเนี่ยนะคะ เราบอกได้เลยว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น initial fundamental นะคะ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตนั่นแหละพูดง่ายๆนะคะของ นั่นเองนะคะ ที่การสร้างสรรค์ก็คือเป็นการเริ่มสร้างสรรค์ของ particle ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะ เป็น particle นะคะของบนโลกเรานั่นเอง particle คืออะไรสสารเนาะ The magnetic rays can also be called ส่วน magnetic rays นะคะไอ้เส้นพลังงานเส้นเดียวเป็นแสงๆที่เรามาเห็นเมื่อกี้ที่เราเห็นกันนะคะ เราก็จะเรียกอย่างได้เหมือนกันว่าเป็น fundamental particles นะคะ ก็เป็นเหมือนกับสสารเบื้องต้นอะไรประมาณแบบนั้นนะ คือเป็นตัวที่สสารเบื้องต้นเป็นตัวที่ใช้กำเนิดทำให้เกิดนิวตรอนขึ้นนะคะ นิวตรอนก็คืออะไรไอเซลเซียสเซลเซียสจุดศูนย์กลางของนิวเคลียสขึ้นมานั่นเองนะคะ เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย The world we don't see the existence of magrav forces เขาบอกว่าการมีการดำรงอยู่ของสนามพลังงานนะคะ MaGrav เนี่ยนะคะ แล้วการดำรงอยู่ของ magnetosphere of plasma ของ plasma เนี่ยนะคะ ที่มีการดำรงอยู่เนี่ยนะคะ ต่างก็มีปฏิสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยนะคะ อย่างน้อยก็คือจะมี2พลาสมาขึ้นมา 2 สนามพลังงานของ2สนามพลังงานขึ้นมารวมกันนั่นเองนะคะ สนามพลังงานเนี่ยนะคะ แล้วก็พลาสมาเนี่ยก็คือว่าจะต้องมีการเหมือนกับว่ามีการเคลื่อนที่นะคะ มันต้องมีการเคลื่อนที่กันตลอดนะ magnetic field สนามพลังงานเนี่ยนะคะ จะต้องมีเขาเรียกอะไร จะต้อง มีปฏิสัมพันธ์นะคะ ภาษาทางเคมีพาลีไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ จะต้องมีการปฏิสัมพันธ์กับสนามพลังงานอื่นเสมอนะคะ แล้วก็จะมีการเคลื่อนที่ไปตลอดไปข้างหน้านะคะ จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะ จากสิ่งหนึ่งไปยังอีกสิ่งหนึ่ง ทีนี้บอกว่าสิ่งที่เราเห็นกันด้วยตาเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นกันด้วยเป็นความเป็นคงที่นะคะ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราไม่เห็นก็คือความต่อเนื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่อะไรประมาณแบบนี้ คือเราเห็นเฉพาะแค่ motion ตรงนั้นเองนะคะ ต่อไป Magnetic rays and plasmatic magnetic fields are essential the building blocks of our universe and all that we see in this universe ก็คือว่า magnetic rays นะคะ ก็คือเส้นสีส้มเมื่อกี้เส้นหนึ่งที่ and plasmatic magnetic field ก็คือพอเส้นสองเส้นมารวมกันเนี่ยนะคะ เขาบอกว่านั่นแหละเป็นบล็อกในการสร้างสรรค์จักรวาลทั้งหมดที่เราเห็นกันทั้งหมดเนี่ยนะคะ ทีนี้การจะสร้างสรรค์อะไรได้ขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าจะอยู่กันจะแตกต่างกันนะคะ ที่สนามพลังงานความเข้มข้นความรุนแรงของแต่ละสนามพลังงานนั่นเองเอาละค่ะวิดีโอนี้แพรรี่ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าค่อนข้างจะใช้เวลาเยอะมาก ฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้แพรรี่ด้วยนะคะเดี๋ยวแพรรี่จะทำอีกวิดีโอหนึ่งพูดถึงเรื่องของการทำน้ำพลาสมาให้เข้าใจกันนะคะจะได้เอาไปใช้ทำให้ถูกวิธีกันนะคะอย่าลืมนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้แพรรี่ด้วยแล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอข้างหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ อ๋อเดี๋ยวนะคะขอกลับสู่หน้าจอปกติก่อน <laughs> หลายครั้งนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ